เอา เจอกันอีกคลิปหนึ่งที่หนองตะเข้ครับ พี่หลง เป๋ไหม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  เป๋ไหมเรียบร้อย เอาหลงก็หลงครับ <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้หม้อใหญ่ว่ะ เทไม่ไกลครับขึ้นไปก็ เอา ขึ้นไปก็เทครับ เทถมป่าเลย มา เอา คันนี้ อันนี้รถเปล่านะครับเรียบร้อยครับ <laughs> เดี๋ยวรถไถดัน ยังเหลืออีกคันครับเมกา26เอาหนีไม่โคหนี โอ้ คันต่อไปครับ คันนี้รถเสียตั้ง26อ้าวได้งานได้งาน ไหนพลัง HX 40อ่ะ โอ้ เอา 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 โอ้ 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 โอ้โห โหดจัดเลยว่ะ โอ้โห ก็เด้งได้เสยอ่ะคันนี้ โอ้โห โอ้สุดจัดเลย นี่คันนี้ติดตั้งเทอร์โบมาจากช่างภูครับ ข้อ โอ้โห รถคือแรงแท้ ไปอีกรอบไป เละตุบเป๊ะ นี่ขึ้นมาเทเลยครับ เกม เละตุ่มเป๊ะมาแป๊บเดียว โอ้ราดเต็มถนนเลยนะ มีแมคโครรับ หน้างานอยู่นะ140ทีมงานก็ <laughs> อยู่แถวนี้วะนี่ ฮะ คอน เอารถวิ่งงานบ่ ไปลงไหม ฮะ <laughs> เอาคอนเทนต์เนาะ ขึ้นมาแล้วเอ้า มีมาอีกคันหนึ่งนี่นั่น อันนั้นใส่ดินมาไหมนั่น ฮะ รถเปล่าเหรอ ร็อกกี้เหรอ อุ้ย ดินนี่ ขนาดเดิน เดินอย่างลื่นเอา อ้าว ว่าไงพี่ร็อก มาได้ไหม นึกว่าหมดแล้วยังเหลือ <laughs> โน่น โอ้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  โอ้ โอ้เปิดตัดเปิดตัดโอ้ เครื่องอะไรเนี่ย 6HK หรือเปล่าเนี่ย โอ้ อ้าวมี6ล้อด้วย มามามาหนี เป๋ครับเป๋ อ้าวขึ้นไม่ไหวซะงั้น อ้าว เรียบร้อย <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ย ถ้าวิ่งต่อก็สนุกนะเนี่ยแต่คงไม่วิ่งแล้วมั้งนี่ โอ้ มีรถเหลืองอยู่นู่นด้วยนั่นน่ะ ทีมงานอะไรไม่รู้ เพลาเดียวก็จะลำบากหน่อยครับ โอ้โห ชิดขวาหน่อยชิดขวา เออ เบาเบาเบาเฮ้ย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  กดแช่เลยครับ เหยียบตรงเลย อ๋อ โอ้ย ดูลักษณะดินสิครับ ดูผมเดิน ไม่ไหวครับ ได้แค่ฟันพอดีเลยตรงนี้
หนูไอ้คันสีม่วงน่ะ
อืม
คนอื่นเขากำลังจะวิ่งได้สีม่วงมาผม
เกม
เที่ยวแรกของมันนี่เห็นไหมนี่ โอ้ย ผมจ้างกระป๋องเลย
ให้มันเต็มที่ไปเลย
ไป ลงไปอีก
ไม่เน้นงานเน้นทำแต่คอนเทนต์อย่าง
เน้นคอนเทนต์
ว่านี่ดู YouTube เลย
อืม
บาย
<laughs> ดูสภาพ เนี่ยนี่เครื่องอะไร 6HK ป่ะฮะ
นี่ด้วยอย่าพี่มุงโน่
6HK ละมั้งนี่ อันนี้เครื่องอะไรนี่24อ๋อ 6SD ตัวนี้ คนละคันกับเมื่อกี้ตัว จอดเรียบร้อยครับ โอ้ เสียงไหม โอเค จบคลิปนี้นะครับ ก็เติมน้ำมันได้ไม่เท่าไหร่ก็วิ่งได้ไม่กี่เที่ยว เอ้ย ครึ่งวัน วิ่งครึ่งวัน วิ่งได้คนละเที่ยวสองเที่ยวนะครับ เกม เติมน้ำมันแต่ไม่ได้งาน หน้าฝน